สวัสดีค่ะ เคยได้ยินเรื่องปรากฏการณ์ปีกผีเสื้อไหมคะ ที่ว่ากันว่าแค่ผีเสื้อขยับปีกที่บราซิล ก็อาจทำให้เกิดพายุทอร์นาโดที่เท็กซัสได้ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวที่คล้ายกันมาก ๆ เลยค่ะ จากเสียงระเบิดของทุ่นระเบิดแค่ลูกเดียวที่ชายแดนไทยกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า มันได้สร้างแรงกระเพื่อมที่เอ่อหลายคนคาดไม่ถึง จนเกือบทำให้การก่อสร้างตึกระฟ้าใจกลางกรุงเทพต้องหยุดชะงักเลยทีเดียว
โห เป็นการเปิดเรื่องที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ เพราะว่าข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มันเชื่อมโยงกันแบบนั้นจริง ๆ เรามีทั้งรายงานข่าวจากภาคสนาม คลิปวิดีโอสัมภาษณ์แรงงาน บทวิเคราะห์การรบแบบละเอียดละเอียดจากวิกิพีเดีย ไปจนถึงเอกสารข้อเสนอเชิงนโยบายจากหอการค้าไทยเลยครับ ซึ่งมันทำให้เราเห็นเส้นทางของแรงกระเพื่อมที่ว่าเนี่ยได้ชัดเจนมาก
ส่งผลกระทบเป็นทอดๆ ต่อชีวิตคนธรรมดาคนหนึ่ง ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ของรัฐบาล แล้วก็โครงสร้างเศรษฐกิจของทั้งประเทศได้ยังไง เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของแรงกระเพื่อมนี้กันก่อนเลยดีกว่า สถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้น
โอเคครับ ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าความขัดแย้งเรื่องเขตแดนเนี่ยมันมีมาสักระยะแล้ว แต่จุดที่ทำให้ทุกอย่างมันปะทุขึ้นมาจริง ๆ ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ เหตุการณ์นี้แหละครับ กลายเป็นเหมือนประกายไฟที่จุดชนวนความรุนแรงขึ้นมาทันที
แล้วความรุนแรงมันยกระดับไปเร็วแค่ไหนคะ
เร็วมากครับ และที่น่าสนใจคือชนิดของอาวุธที่ใช้ มันบอกอะไรเราได้เยอะ ข้อมูลระบุว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ใช้แค่อาวุธปืนเล็กนะครับ แต่มีการใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาด้วย
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ ซึ่งอาวุธชนิดนี้มันไม่ใช่ปืนที่เล็งเป้าหมายเฉพาะจุดนะ แต่มันเป็นการยิงเพื่อปรูพรม คือทำลายล้างเป็นพื้นที่กว้างๆไปเลย การเลือกใช้อาวุธแบบนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า นี่ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งเล็กๆ แต่เป็นการยกระดับความรุนแรงเต็มรูปแบบ
อ๋อ แล้วฝั่งไทยก็ตอบโต้หนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
หนักเลยครับ และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์การรบสมัยใหม่ของไทยเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ากองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีทางอากาศ ถือเป็นการปฏิบัติการรบทางอากาศครั้งแรกเลย นับตั้งแต่สงครามชายแดนไทยลาวเมื่อหลายสิบปีก่อน
โห เอฟ สิบหก เลยเหรอคะ
ครับการสู้รบมีสองระลอกใหญ่ ๆ คือในเดือนกรกฎาคม แล้วก็กลับมารุนแรงอีกครั้งช่วงเดือนธันวาคม ผลกระทบที่ตามมาก็คือ มีผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือน แล้วข้อมูลก็ระบุว่าประชาชนกว่า สองแสน คนจากทั้งสองฝั่งต้องอพยพหนีตายออกจากบ้านตัวเอง
รบ แต่จริง ๆ แล้วผลกระทบที่รุนแรงที่สุดอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นที่แนวหน้าก็ได้นะคะ แต่มันเกิดขึ้นกับคนธรรมดาธรรมดาที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรเลย เราจะลองไปดูภาพที่สถานีขนส่งที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์กันค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เผยให้เห็นผลกระทบระลอกแรกได้ชัดที่สุด
ครับ ภาพที่เราเห็นจากคลิปข่าวคือแรงงานชาวกัมพูชาจำนวนมากเลยกำลังรอรถเพื่อเดินทางกลับประเทศ ซึ่งตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่า อืม ก็สมเหตุสมผลดี เกิดเรื่องที่ชายแดนก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา แต่พอเจาะลึกลงไปในบทสัมภาษณ์เนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ
ในคลิปมีเคสหนึ่งที่ดิฉันทึ่งมาก เป็นแรงงานชาวกัมพูชาที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขาทำงานก่อสร้างที่ปากช่องมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ยี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ ยี่สิบ ปี ตัวเขากับภรรยารายได้รวมกันวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วยังเหลือเงินเก็บวันละ เก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าดีมากๆเลย
ตัวเลขนี่มันฟ้องเลยว่า เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจหรือการทำงานในไทยเลยแม้แต่น้อย ชีวิตกำลังไปได้ดีด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าต้องกลับเพราะที่บ้านที่กัมพูชาพอเห็นข่าวการสู้รบก็ตกใจมาก โทรศัพท์ตามทั้งวันทั้งคืนเลย บอกให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ คือเดี๋ยวนะคะทำงานมา ยี่สิบ ปีรายได้ดีขนาดนี้ แต่ยอมทิ้งทุกอย่างกลับบ้านทันที แค่เพราะที่บ้านโทรตามเนี่ยนะ พลังของครอบครัวนี้มันส่งผลได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
มันคือความเป็นห่วงของครอบครัวที่อยู่ไกลครับ พอมีข่าวความรุนแรง มันไม่สำคัญแล้วว่าลูกหลานทำงานอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ในความรู้สึกของคนเป็นพ่อแม่คือ ลูกอยู่ในประเทศที่มีสงคราม ก็ต้องเรียกกลับสถานเดียว แล้วนอกจากเหตุผลนี้ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องกลับไปขึ้นทะเบียนรับโฉนดที่ดิน ตามนโยบายรัฐบาลกัมพูชาพอดี มันเลยเหมือนมีหลายปัจจัยผลักดันให้เกิดการอพยพกลับครั้งใหญ่ในเวลาเดียวกัน
แล้วก็มีเรื่องความรู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ เหมือนมีข้อมูลว่ามีกระแสในโซเชียลมีเดียที่โจมตีแรงงานกัมพูชาด้วย
ถูกต้องครับ มีรายงานเรื่องการคุกคามและการใช้ความรุนแรงในบางพื้นที่ ซึ่งพอรวมกับข่าวการสู้รบ ความกังวลของครอบครัว มันก็สร้างแรงกดดันมหาศาล จนทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจกลับประเทศ และการกลับไปของคนจำนวนมากนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโดมิโนตัวถัดไป ที่ล้มกลับมากระแทกเศรษฐกิจไทยอย่างจัง
พอแรงงานหายไปจากระบบพร้อมๆกันเยอะขนาดนี้ มันก็ต้องเกิดปัญหาแน่ๆ โดยเฉพาะภาคธุรกิจที่พึ่งพาแรงงานหนักๆ
แน่นอนครับ เรามีข้อมูลจากเอกสารของหอการค้าไทยที่ยื่นต่อรัฐบาลเลยนะ ซึ่งชี้ให้เห็นผลกระทบเป็นฉากๆ เริ่มจากภาคเกษตร ที่ขาดคนงานในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวพอดี ภาคท่องเที่ยวใน เจ็ด จังหวัดชายแดนที่นักท่องเที่ยวหายวับไปกับตา แต่ที่โดนหนักที่สุดและน่ากังวลที่สุด คือภาคก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครับ
พอพูดถึงภาคก่อสร้าง หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่หาแรงงานชาติอื่นมาแทนได้นี่ ไม่น่าจะกระทบหนักขนาดนั้นหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ ตอนแรกหลายคนก็คิดแบบนั้น แต่ข้อมูลจากบริษัทที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์อย่าง Colliers ประเทศไทย ทำให้เราเห็นว่ามันไม่ง่ายเลย เพราะตัวเลขมันน่าตกใจมาก เขาประเมินว่าโครงการอสังหาที่กำลังก่อสร้างเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลตอนนั้น มีมูลค่ารวมกันกว่า ห้าแสนล้านบาท
ห้าแสนล้าน
ครับ ห้าแสนล้านบาท และโครงการทั้งหมดนี้เสี่ยงที่จะล่าช้าอย่างหนัก
ทำไมตัวเลขมันถึงสูงได้ขนาดนั้นคะ
เพราะโครงสร้างของภาคก่อสร้างไทยมันพึ่งพาแรงงานต่างด้าวสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ และในจำนวนนั้นเป็นแรงงานกัมพูชาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตีเป็นตัวเลขกลมๆ ก็ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ตัวเลขนี้มันบอกเราว่าโครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วยืนอยู่บนฐานที่เปราะบางมาก ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน แค่เกิดเหตุปะทะกันที่ชายแดน ก็สามารถทำให้การก่อสร้างตึกระฟ้าใจกลางเมืองชะงักงันได้เลย นี่คือจุดอ่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทยที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น
แล้วภาคเอกชนเขาทำยังไงกันล่ะคะ เจอแบบนี้เข้าไป
อ๋อ ระยะสั้นก็ เอ่อ ก็แค่ผ้าเอาหน้ารอดกันไปก่อนครับ
แก้ผ้าเอาหน้ารอด
ครับ คือไปดึงแรงงานเมียนมาหรือลาวจากไซต์อื่นมาช่วย หรือไม่ก็จ่าย โอ ที เพิ่มให้คนงานที่ยังอยู่ แต่ในระยะยาวนี่สิครับที่น่าสนใจ วิกฤตครั้งนี้มันกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ผู้ประกอบการหลายรายเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น โดยเฉพาะเทคโนโลยีก่อสร้างสำเร็จรูป หรือที่เรียกว่า prefabricated
คำว่า prefabricated นี่คือหมายถึงการสร้างชิ้นส่วนต่างๆ อย่างผนังหรือพื้นมาจากโรงงาน แล้วค่อยยกมาประกอบที่หน้างานเหมือนต่อเลโก้ใช่ไหมคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้คนงานเยอะเหมือนเดิม
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนไซต์ก่อสร้างที่เต็มไปด้วยแรงงาน ให้กลายเป็นพื้นที่ประกอบชิ้นส่วน ซึ่งเป็นทางออกในระยะยาว เพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาแรงงานคนแบบนี้
แต่ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสเนี่ย ดิฉันไปเจอความเห็นที่น่าสนใจมากจากนายกสมาคมอาคารชุดไทย เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อธุรกิจบอกว่า การกลับบ้านของแรงงานเขมรถือว่าถูกจังหวะ
ถูกจังหวะ ฟังดูใจร้ายนิด ๆ นะครับ แต่ถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์ล้วนๆ มันก็น่าจะมีเหตุผลของมันอยู่ ว่ามาเลยครับ เขามองเรื่องนี้ยังไง
เขาอธิบายว่ามันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยกับตลาดอสังหาริมทรัพย์กำลังชะลอตัวพอดี การเปิดโครงการใหม่ๆ ลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าอยู่แล้ว ทำให้ความต้องการแรงงานในภาคส่วนนี้มันลดลงโดยธรรมชาติ พอแรงงานส่วนหนึ่งกลับประเทศไป มันเลยเหมือนเป็นการปรับสมดุลระหว่าง
อุปทานกับอุปสงค์ของแรงงานไปในตัว
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย ทำให้ผลกระทบมันไม่ได้รุนแรงเท่าที่ควรจะเป็น
อ่า เข้าใจละ เหมือนเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงที่รถวิ่งไม่เร็ว เลยไม่เจ็บหนักเท่าที่ควรจะเป็น เป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับ มันสะท้อนภาพเศรษฐกิจมหภาคได้ดี
แต่ในมุมของแรงงานที่ต้องตกงานหรือกลับบ้านไปโดยไม่มีรายได้ ดิฉันว่ามันก็ยังเจ็บหนักอยู่นะคะ ถึงแม้ภาพรวมเศรษฐกิจจะดูไม่แย่เท่าที่ควรก็ตาม
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ มันแสดงให้เห็นช่องว่างระหว่างมุมมองเศรษฐกิจมหภาค กับผลกระทบในระดับปัจเจกบุคคลเลย สำหรับนักเศรษฐศาสตร์นี่อาจเป็นแค่การปรับสมดุลของตลาด แต่สำหรับแรงงานคนนั้นที่ปากช่อง มันคือการสูญเสียอาชีพที่ทำมา ยี่สิบ ปี และเมื่อปัญหาลามมาถึงระดับเศรษฐกิจแบบนี้ ลูกบอลก็ถูกโยนกลับไปที่ภาครัฐทันที ว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง
ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่ข้อมูลเริ่มพันกันยุ่งเหยิงไปหมด เพราะดูเหมือนว่าภาครัฐเองก็สับสนว่าจะเอายังไงดีเหมือนกัน
ใช่ครับ มาตรการเร่งด่วนที่ออกมาก่อนเลย ก็คือกระทรวงแรงงานสั่งการให้ เจ็ด จังหวัดชายแดนเฝ้าระวังความปลอดภัยของแรงงาน และเตรียมแผนเยียวยา แต่ประเด็นที่กลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ คือเรื่องใบอนุญาตทำงานหรือ work permit
เรามีข้อมูลจากสองแหล่งที่ดูจะสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะ
สวนทางกันเลยครับ แหล่งแรกมาจากสำนักข่าวอีจานที่รายงานข่าวใหญ่โตว่า รัฐบาลไทยมีคำสั่งระงับการต่ออายุใบอนุญาตทำงานของแรงงานกัมพูชาบางกลุ่ม
ระงับเลยเหรอคะ
ครับ โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคง แล้วก็มีปัญหาว่าตรวจสอบระบุตัวตนแรงงานกว่าแสนคนไม่ได้ ข่าวนี้ระบุวันชัดเจนเลยว่า ใบอนุญาตของแรงงานกลุ่มนี้จะหมดอายุวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในขณะที่แรงงานชาติอื่นอย่างลาว เมียนมา เวียดนาม ได้ต่ออายุตามปกติ
เพราะข่าวนี้ออกมาก็ตื่นตระหนกกันทั้งประเทศสิคะ ทั้งผู้ประกอบการทั้งแรงงาน
แน่นอนครับ จนกระทั่งข้อมูลชุดที่ สอง ออกมา เป็นคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากกรมการจัดหางาน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองเลย ที่ออกมาบอกว่าข่าวก่อนหน้านี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
อ้าว
ครับ และยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีแรงงานกัมพูชากลุ่มใดที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับให้ไทม์ไลน์ใหม่ที่แตกต่างจากข่าวแรกโดยสิ้นเชิง
การที่มีข้อมูลสองชุดที่ขัดกันเองแบบนี้ออกมาจากฝั่งรัฐบาลมันบอกอะไรเราคะ มันคือการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลัง
ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้กันอย่างหนักภายในภาครัฐเอง ระหว่างสองขั้วอำนาจที่มีมุมมองต่างกัน คือขั้วความมั่นคงของชาติ ที่อาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสในการจัดระเบียบแรงงาน และใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง กับอีกขั้วคือความต้องการทางเศรษฐกิจ ที่ภาคธุรกิจกับกระทรวงแรงงานกำลังตะโกนบอกว่าเราขาดแรงงานเหล่านี้ไม่ได้ มันคือการชั่งน้ำหนักที่ยากมาก และการสื่อสารที่สับสนวุ่นวายนี้ก็คือภาพสะท้อนของการชั่งน้ำหนักที่ยังไม่ลงตัวนั่นเองครับ
และดูเหมือนว่าในระหว่างที่รัฐบาลกำลังลังเล ภาคเอกชนเขาไม่รอแล้วนะคะ
ไม่รอเลยแม้แต่นาทีเดียวครับ ข้อมูลจากหอการค้าไทยระบุชัดเจนว่า พวกเขายื่นข้อเสนอให้รัฐบาลเร่งทำข้อตกลงนำเข้าแรงงานจากชาติอื่นมาทดแทนทันที
โดยระบุชื่อประเทศมาชัดๆเลยอย่างศรีลังกา บังกลาเทศ หรือแม้กระทั่งฟิลิปปินส์
เออ ประเด็นนี้น่าคิด นี่มันเป็นสัญญาณที่ชัดมากว่าภาคธุรกิจมองข้ามช็อตไปแล้ว ว่าปัญหานี้อาจจะไม่จบง่ายๆ และแรงงานกัมพูชาอาจจะไม่กลับมาในเร็ววัน พวกเขาเลยต้องเริ่มมองหาแหล่งแรงงานใหม่ๆ ที่ไกลกว่าเดิม
ถูกต้องครับ มันคือการกระจายความเสี่ยง ภาคธุรกิจเรียนรู้แล้วว่าการพึ่งพาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์กันอยู่ มันเปราะบางแค่ไหน
พอฟังทั้งหมดแล้ว มันกลับไปที่เรื่องปรากฏการณ์ปีกผีเสื้อที่คุยกันตอนแรกเลยนะคะ จากทุ่นระเบิดลูกเดียวที่ชายแดน มันส่งผลกระทบเป็นโดมิโน ล้มมาถึงชีวิตแรงงานคนหนึ่ง นโยบายของรัฐบาล และสุดท้ายอาจจะกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไปเลย
ใช่เลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมด จะเห็นแนวโน้มใหญ่ๆ สองอย่างที่วิกฤตครั้งนี้เร่งให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นอย่างชัดเจน อย่างแรกคือการเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติในภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะภาคก่อสร้าง เพื่อลดการพึ่งพามนุษย์ และอย่างที่สองคือการแสวงหาแรงงานจากประเทศที่ไกลออกไป ซึ่งจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ของตลาดแรงงานข้ามชาติในไทยไปอย่างสิ้นเชิง
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ดังนั้นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ วิกฤตชายแดนที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เหตุการณ์ระยะสั้นครั้งนี้ แท้จริงแล้วมันอาจกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดแรงงานและอุตสาหกรรมสำคัญของไทยไปอย่างถาวรเลยหรือไม่ และเรื่องนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เปราะบางและแยกไม่ขาดระหว่างเสถียรภาพทางภูมิรัฐศาสตร์ กับความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ ที่ต้องพึ่งพาทั้งสันติภาพและแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านไปพร้อม ๆ กัน มันคือสมการที่ซับซ้อน และเราอาจจะต้องหาคำตอบกันไปอีกนานเลยครับ